สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Money TV Online นะครับวันนี้นะฮะก็มีแอปอีกหนึ่งแอปนะครับมาแนะนำท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับผมแอปนี้นะฮะก็มีชื่อว่าแอป Crazy Fruit นั่นเองนะฮะก็วิธีการเล่นเกมของแอปนี้นะครับก็เพียงแค่เราเนี่ยนะฮะโยนผลไม้ลงมาด้านล่างแบบนี้นะครับโยนให้ตรงลูกนะครับตรงสีของเขานะฮะ แล้วผลไม้นะครับก็จะขยาย นะครับแบบนี้นะฮะเพื่อให้เราได้รับคะแนนนั่นเองนะครับก็แอปนี้นะครับไม่ต้องเล่นอะไรมากนะฮะแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรให้ยุ่งยากด้วยนะครับเล่นแบบง่ายๆเลยนะฮะแบบนี้เลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับแอปนี้นะฮะสามารถโหลดเข้ามาเล่นได้เลยนะครับแล้วก็ ลิงก์ดาวน์โหลดนะครับผมจะทิ้งไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับหลังจากที่ท่านผู้ชมนะฮะเปิด แอปขึ้นมานะครับหลังจากดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็จะเข้าสู่หน้าตาแบบนี้เลยนะครับเราไม่ต้องล็อกอินอะไรให้วุ่นวายนะครับเรากดเข้าเล่นได้เลยนะฮะแล้วก็ วิธีการเล่นนะครับให้เราสังเกตดูนะครับให้เราแตะไปที่หน้าจอนะครับ เนี่ยนะฮะผลไม้ก็จะลงมานะครับถูกสีนะครับเมื่อ เรารวบรวมผลไม้เรียบร้อยนะครับก็จะมีโฆษณาขึ้นมาแบบนี้นะครับก็ให้เรากดดูโฆษณานะครับท่านผู้ชมเข้ามาใหม่เนี่ยนะครับก็จะมียอดเงินนะครับ ให้เราหลังจากดูโฆษณาจบนะครับก็ค่อนข้างเยอะนะฮะ เมื่อดูโฆษณาจบกดกากบาทออกไปนะครับเราก็จะได้รับเงินนะครับ 0.87 สตางค์นะครับก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับยอดเงินตรงนี้นะครับเขาจะแจกเยอะมากๆนะครับการถอนขั้นต่ำเนี่ย 3,000 บาทนะครับ 3,000 นะฮะแล้วเดี๋ยวผมเหลือยอดเงินสะสมอีกแค่111 บาทผมก็สามารถถอนได้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะว่าแอปนี้นะครับจ่ายจริงหรือเปล่านะครับจริงๆแล้วนะครับผมเล่นมาสักระยะหนึ่งแล้วนะฮะสำหรับเกมนี้นะครับใครที่เล่นไปใหม่ๆนะครับเล่นมาใหม่ๆเนี่ยนะครับเขาจะให้ยอดเงินเยอะมากๆนะครับพอใกล้จะถึงยอดเงิน 3,000 บาทเนี่ยนะครับเขาก็จะลดปริมาณยอดเงินลงนะครับอย่างเราเข้ามาใหม่ๆนะครับยกตัวอย่างเลยนะครับเราได้เริ่มต้นที่50 บาทต่อ1วิดีโอนะครับเมื่อเราสะสมยอดมานะครับใกล้จะถอนเงินได้แล้วเนี่ยนะฮะ เขาจะลดลงมาเรื่อยๆนะครับจนตอนนี้นะครับของผมเนี่ยนะฮะเหลือเพียงแค่87 สตางค์แล้ววิดีโอต่อไปเนี่ยที่ผมจะดูนะครับหลังจากที่เล่นเกมนี้จบแล้วเนี่ยนะฮะ เขาจะให้ยอดเงินมานะครับน้อยกว่า87 สตางค์แน่นอนนะครับเดี๋ยวไม่เชื่อผมจะเล่นให้ดูนะครับแอปนี้ผมจะไม่อธิบายอะไรเยอะนะครับเพราะว่ามันไม่มี option อะไรต่างๆนะครับแต่เพียงแค่ให้เราสังเกต slot machine ด้านล่างนะครับเมื่อเราสะสมเต็มหลอดนะครับก็จะมี slot machine มาให้เราหมุนนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูนะเมื่อกี้ผมได้87 สตางค์นะครับแล้วเดี๋ยวก็จะมี คะแนนโผล่ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ครั้งต่อไปเนี่ยนะครับเราจะได้น้อยกว่า87 สตางค์นะครับยอดเงินจะลดลงเรื่อยๆนะฮะ โอเคนะครับมีโฆษณาขึ้นมาญาตกดดูโฆษณานิดนึงนะฮะ นี่นะครับก็จะมีโฆษณาขึ้นมาให้เราดูนะครับเราก็พยายามดูโฆษณาให้จบนะฮะ โอเคนะครับหลังจากที่เราดูโฆษณาจบเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เรานะครับรอเพื่อกดออกจากวิดีโอนะครับเมื่อก่อนหน้านี้นะครับผมได้ไป84นะครับตอนนี้นะครับก็จะลดลงมานะครับให้ท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับ ว่าผมจะลดลงมาเหลือเท่าไหร่นะครับ เห็นไหมฮะตอนนี้นะครับเหลือ 0.71 สตางค์นะครับยอดเงินของเรานะครับก็จะลดลงมาเรื่อยๆยิ่งใกล้จะถอนเงินได้เมื่อไหร่นะครับยอดเงินก็จะลดลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็เกมนี้นะฮะก็ประมาณนี้นะครับวิธีการเล่นเนาะนะครับใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ใต้ล่างคลิปนะครับแอปนี้นะฮะก็ ไม่มีอะไรเยอะนะใครที่สนใจจะเล่นนะครับก็ลองดาวน์โหลดเข้ามาใครที่ ไม่สนใจนะครับก็ผ่านคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยนะครับถ้าเราไม่ได้เงินนะครับก็ถือซะว่าเราเล่นสนุกๆนะครับเอาเป็นว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับไม่ดราม่านะครับไม่ดราม่านะครับใครที่สนใจจะเล่นนะครับก็เล่นใครไม่สนใจที่จะเล่นก็ผ่านคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องเข้ามาเล่นนะฮะก็โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็มาอธิบายวิธีการเล่นเกมนี้นะครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับถ้าถอนได้จริงนะครับเกมนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมทางเลือกให้กับท่านผู้ชมหลายๆคนนะครับใครที่ สนใจนะครับก็อย่าลืมดาวน์โหลดเข้ามานะครับเล่นกันเยอะๆแล้วกันนะฮะหรือว่าใครเคยเล่นเกมนี้แล้วนะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกใต้ล่างคลิปได้เลยนะฮะโอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับหากมีข้อผิดพลาดยังไงนะฮะก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วยก็แล้วกันนะครับ หากท่านผู้ชมชื่นชอบนะครับคลิปวิดีโอนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆในการอัปเดตครั้งต่อไปนั่นเองนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ขอจากกันไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับเจอกันใหม่ คลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับวิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ